แค่นอนอยู่เฉยๆก็เก่งได้ รู้จักปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ขณะพักผ่อน หลายคนอาจคิดว่าการจะเก่งขึ้นได้นั้นต้องขยันทำกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การทำงาน หรือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ แต่รู้หรือไม่ว่าการพักผ่อนโดยเฉพาะการนอนหลับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาความสามารถของเราได้เช่นกัน ในบทความนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมการนอนหลับถึงมีส่วนช่วยให้เราเก่งขึ้นได้ และมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยให้เรานั้นใช้ช่วงเวลาการพักผ่อนได้คุ้มค่าที่สุด สมองสร้างสรรค์ขณะนอนหลับ ในขณะที่เรานอนหลับ สมองของเรายังทำงานอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราฝัน สมองจะทำการประมวลผลข้อมูลที่ได้รับมาตลอดทั้งวัน จัดเรียงความคิด และสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ การนอนหลับเพียงพอจะช่วยให้เซลล์ประสาทในสมองเชื่อมต่อกันได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น จดจำข้อมูลได้นานขึ้น และมีความคิดที่คมชัดมากขึ้น การฟื้นฟูร่างกาย การนอนหลับเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายได้พักผ่อนและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้เรามีพลังงานในการทำงานและการเรียนรู้ในวันรุ่งขึ้น นอกจากนี้การนอนหลับยังช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย และทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น วิธีใช้เวลาพักผ่อนอย่างคุ้มค่า กำหนดตารางเวลานอน พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวัน เพื่อให้ร่างกายสามารถปรับสมดุลได้เข้ากับวงจรการนอน การสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จัดห้องนอนให้มีความมืด สงบ และเย็นสบาย ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือจะทำให้เรานอนไม่หลับ หลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนจะทำให้ร่างกายเราตื่นตัวและส่งผลต่อการนอนหลับ เราไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังบ่าย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและนอนหลับได้ง่ายขึ้น ฝึกสมาธิหรือโยคะ การฝึกสมาธิหรือโยคะจะช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียดได้ สรุป การนอนหลับเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความสามารถของเรา การรู้จักวิธีการพักผ่อนอย่างถูกต้องจะช่วยให้เราสามารถใช้เวลาพักผ่อนได้อย่างคุ้มค่า และตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่สดใส และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ดังนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญของการนอนหลับ เพราะการนอนหลับที่ดี คือการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง เพราะถ้าเราสุขภาพไม่ดี ทุกๆอย่างก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ